ในส่วนของภาคเอกชนนะครับเรา ถือว่าเราอยู่ในชุมชนนะครับเรามีส่วนเรื่องในการสนับสนุนนะครับส่งเสริมนะครับแล้วก็มีการพัฒนาร่วมกันกับทางบริษัทนะครับภาคเอกชนเนี่ยเราคงจะดูว่านอกจากเราทำเรื่องงาน ซี เอส อาร์ งานความรับผิดชอบต่อสังคมแล้วนะครับเราต้องเป็นส่วนหนึ่งในชุมชนนะครับเราต้องพึ่งพากับชุมชนโดยมีชุมชนเป็นเพื่อนนะครับเราก็จะมีเรื่องงานนะครับเราจะมีเกี่ยวกับการจ้างงานนะครับหรือบางอย่างที่เราอาจต้องใช้ผลิตภัณฑ์จากชุมชนนะครับก็อาจจะเป็นตัวมาช่วยเสริมให้กับภาคธุรกิจได้ครับในชุมชนครับ ในมุมที่เอกชนสามารถต่อยอดกับชุมชนได้นะครับก็พอดีภาคเอกชนเนี่ยเราจะมีระบบมาตรฐานนะครับเราจะมีเรื่องเทคโนโลยีนะครับเรื่ององค์ความรู้นะครับเรื่องการมองการตลาดนะครับซึ่งผมจะมองว่าชุมชนเนี่ยอาจจะขาดในการมองช่องทางการตลาด การทำธุรกิจ ความเสี่ยงเรื่องต่างๆในด้านธุรกิจชุมชนเนี่ยทางภาคเอกชนเนี่ยเราจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับทั้งเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับการดูแลคุณภาพการปรับปรุงการผลิตการปรับปรุงงานที่มาตรฐานหรือระบบของเราอย่างเช่นพวกไคเซนอะไรต่างๆเราสามารถเอาความรู้พวกนี้เนี่ยไปช่วยในชุมชนได้แม้แต่กระทั่งความรู้ง่ายๆนะครับอย่างเช่นเรื่องห้าสอในโรงงานเนี่ยเราก็สามารถยกไปเป็นงานพัฒนาชุมชนให้กับทางโรงเรียนทางชุมชนได้ใช้งานได้ครับ คืออย่างแรกนะครับอย่างแรกคือชุมชนเนี่ยต้องมีความเข้มแข็ง ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนในชุมชนเพื่อมานั่งพูดคุยว่าในชุมชนเนี่ยเรามีประเด็นอะไรนะครับและสิ่งที่ชุมชนจะก้าวไปข้างหน้าร่วมกันความมีส่วนร่วม ของคนในชุมชนเองนะครับแล้วก็การศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับผมมองอันดับหนึ่งก็คือความเข้มแข็งและความมีส่วนร่วม นะครับแล้วทุกอย่างเนี่ยให้เกิดจาก ความคิดของชุมชนโดยใช้ฐานและคนในชุมชนทุกช่วงวัยนะครับเราอาจจะดูว่าในช่วงวัยของในชุมชนมีอะไรบ้างพยายามสะท้อนปัญหาร่วมกันแล้วทำงานในลักษณะกลุ่มโดยใช้ชุมชนเป็นฐานครับ จุดร่วมของภาคเอกชนกับชุมชนนะครับเรามองว่าภาคเอกชนจะคงจะเจริญเติบโตไปอย่างเดียวไม่ได้ถ้าชุมชนรอบข้างนี้ยังมีความลำบากอยู่นะครับมันหมายถึงว่าเรามีบทเรียนจากเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับที่ถ้าเราดูแลแต่ตนเองเราไม่ดูแลเพื่อนบ้านรอบๆด้วยกันเนี่ยมันก็จะมีในการดูแลในภาพรวมมันจะไม่เกิด นะครับจุดร่วมก็คือว่า ภาคเอกชนเรายินดีหนุนเสริมกับชุมชนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอยากจะให้มีการพูดคุยการมีส่วนร่วมแม้แต่กิจกรรมของ ภาคเอกชนเองเนี่ย ก็ต้องสื่อสารกับชุมชนชุมชนมีกิจกรรมอะไรเนี่ยก็สื่อสารกับภาคเอกชนเพื่อหา วิธีการทำงาน หาแนวทางการทำงานนะครับเพื่อมาร่วมกันในการพัฒนาการเจริญเติบโตควบคู่กันไปนะครับระหว่างภาคเอกชนกับชุมชนครับ ผมมองว่าผลิตภัณฑ์ชุมชนเนี่ย เราควรจะต้องหา อัตลักษณ์ หรือความโดดเด่นของสินค้านั้นนะครับเหมือนมุมมองของภาคธุรกิจก็จะมองว่าเรามีสินค้าเราจะทำไงให้สินค้าเราโดดเด่นขึ้นมาได้นะครับความโดดเด่นของสินค้าเนี่ยมันจะบอกถึงอะไรบอกถึง ความเป็นชุมชน ความเป็นภูมิปัญญาหรือว่าความเป็นพื้นบ้านนะครับพยายามจะสื่อทำไงว่าเราสามารถสื่อสินค้า ของชุมชนเนี่ยออกไปในระดับใดต่างๆแล้วตัวสินค้าของชุมชนเองเนี่ยมีการพัฒนาหรือมีการปรับเปลี่ยนสร้างมูลค่าของมันเองขึ้นมาได้มากน้อยขนาดไหนเรากำลังมองว่าภาคเอกชนเองเนี่ยอาจจะมีมุมมองในเรื่องธุรกิจเรื่องการตลาดนะครับแต่ว่า ตัวภูมิปัญญาและตัวสินค้าเนี่ยมันเกิดจากการผลิตของภาค ชุมชนนะครับสิ่งที่เราจะเติมขึ้นไปแล้วก็ประสานให้มันเกิดมูลค่าร่วมกันได้นะครับสินค้าชุมชนเนี่ยผมมองว่ามันมีอัตลักษณ์อยู่แล้วทำอย่างไรให้อัตลักษณ์นี้เนี่ยสามารถ สื่อสารในตัวเองประชาสัมพันธ์ในตัวเองได้พร้อมกับการดูแลคุณภาพและก็มาตรฐานของสินค้าชุมชนให้ได้เป็นที่ยอมรับของลูกค้าซึ่งมันจะ เป็นการตอบโจทย์ของการตลาดในในพื้นที่ได้นะครับแล้วก็สามารถบางเรื่องบางอย่างบางสินค้าบางตัวเนี่ยสามารถสื่อสารไปใน สำหรับนักท่องเที่ยวหรือชาวต่างชาติให้มาย้อนกลับมาดูนะครับว่าเรามีของดีเรามีผลิตภัณฑ์ในชุมชนอย่างไรครับ